สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง พี่ชายจอมสร้างเรื่อง จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย กินข้าวเสร็จหรือยัง กินเสร็จหมดแล้วค่ะแม่ ปะปะเดี๋ยวแม่จะไปส่งที่โรงเรียน ไปเรียนก็ไปเรียนหนังสือนะ ไม่ใช่ว่าจะไปตบตีกับเพื่อน เข้าใจไหม เห็นครูแจ้งมาหาแม่ตั้งหลายรอบแล้ว แต่แม่ไม่ได้ไป วันนี้ถ้ามีเรื่องตบตีกัน ต่อยกันหรือว่าอะไรนะ แม่จะเครียดเลยคอยดูจะไม่คุยด้วยเลย อย่าให้ครูต้องโทรมาหาแม่อีกเข้าใจไหม เข้าใจครับ แต่แม่ก็บอกอยู่นี่ พ่อก็เคยบอกอยู่นี่ว่าเรื่องตบตีต่อยกันมันเป็นเรื่องของผู้ชาย ผู้ชายมันจะทำอะไรก็ได้นี่ครับ ก็ทำอะไรได้ไง ลูกไม่เจ็บ แต่ลูกคนอื่นเขาเจ็บนี่เขาจะเอาเรื่องแล้วทำไงฮะ แม่ไม่มีเสียตังค์ให้ค่าให้ลูกหรอกนะจ๊ะ ก็รู้อยู่หรอก ถ้าเกิดครูโทรมาบอกแม่นะ ว่ามีเรื่องตบตีกันอีกนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าให้มีเด็ดขาด ครับน่าเห็นไหมเพื่อนมากันแล้ว แม่ ผมลืมไป วันนี้ไม่ได้ใส่ชุดเล่น วันนี้ใส่ชุดนักเรียน ช่างมัน ใส่มาแล้วก็ใส่ แม่จะรีบไปทำงาน อ้าว ได้ไงอ่ะ เพื่อนล้อตายห่าแน่เลย ใครล้อก็มาดิวะ ก็บอกครูไปเลยว่ามันเริ่มก่อน เพราะว่ามันล้อผมล้ออะไรวะล่ะ ล้อผมใส่ชุดโอ้ย ขับรถภาษาอะไรเนี่ยฮะ หมายถึงฉันเนี่ยขับรถภาษาอะไรเนี่ย ขับรถก็ไม่เป็น โอ้ยตาย เฮ้ยเหมือนครูจะไม่สอนเลยแฮะ ถ้าครูสอนครูก็จะมาสอน เฮ้ย วันนี้ครูไม่สอนเหรอ ถามเพื่อนก่อน เฮ้ยพวกนาย วันนี้ครูไม่สอนเหรอวะ ไม่สอนจ้า ก็พวกเราก็เลยมาเต้นกันไง ครูก็เปิดเพลงให้เต้นด้วย สั้นมาก เฮ้ยวันนี้ทำไมนายแต่งตัวอย่างนี้อะฮะ ทุกคนดูมันแต่งตัวดิ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ฉันก็คิดว่าแต่ใส่ชุดเล่นมาไง ทำไม ฮะ ไม่หนักหัวพ่อแกเหรอฮะ อ้าวเฮ้ย ฉันก็พูดดีๆ ทำไมต้องเล่นถึงพ่อด้วยล่ะฮะ ฉันก็ไม่ได้เล่นถึงพ่อนี่ ฉันแค่พูดว่าพ่อเฉยๆทำไมอ่ะ ไม่ปัญหาเหรอ ไม่ปัญหาก็เว้ามา ก็เว้ามา ทำไมอ่ะทำไมมันหาไง เปล่านี่เอาสักหมัดปะล่ะฮะขัดหูขัดตามากเลยหรอ แค่พูดเฉยๆอ่ะแน่ใจนะว่าพูดเฉยๆอ่ะ ทำไมเป็นคนขี้โกหกอย่างนี้วะ ฉันไม่ได้โกหกฉันพูดความจริงไม่ไหวแล้วเว้ยตึกตึกตึกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ๊ย เอ้าทำไมทำเพื่อนอย่างนั้นล่ะนี่แน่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 ขัดหูขัดตามากเลยใช่ไหมนี่แน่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 โอ๊ยพอแล้วฉันเจ็บหลังเลิกเรียนเลิกงานแล้วไปรับลูกหน่อยดีกว่า วันนี้ไม่มีครูโทรมาแจ้ง ดีดีดี ครูไม่โทรมาแจ้งเลยแสดงว่าวันนี้ลูกฉันเป็นเด็กดีอย่างที่ฉันบอกสิท่า เฮ้ย ดีแล้วแหละ จะได้ไม่ต้อง ทำตามกฎขี้เกียจ ตั้งกฎเองแล้วก็ทำไม่ได้เองงง อ้าวเด็กๆกลับกันหมดแล้วเหรอเนี่ย ลูกฉันหายไปไหนนะปกติแต่เล่นสไลเดอร์อยู่นี่นา ขอเชิญผู้ปกครองเด็กชายวิมลมาห้อง พักครูด้วยครับ อะไรอีกนะเนี่ยวิมล ค่ะครูมาแล้วค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ คุณแม่ครับคุณแม่สั่งสอนลูกของคุณแม่ยังไงนี่ครับไปต่อยตาเพื่อนอย่างนั้น ดีนะคะไม่ได้ต่อยยาย คุณแม่กวนส้นเหรอครับ เปล่าค่ะ เป็นไรหรือเปล่าคะ ฮะ เขาตาปูดหรือเปล่าแค่ต่อยตานี่คะเงยหน้าขึ้นมาสิอุตาย นี่ไงครับคุณแม่ ทำไมคุณแม่ไม่ตักเตือนสั่งสอนลูกของคุณแม่ล่ะครับตบตีเพื่อนจะกี่รอบแล้วครับเนี่ยผมจะทนไม่ไหวแล้วนะครับผอ.ก็จะทนไม่ไหวด้วย ขอโทษด้วยนะคะ แม่ก็เขามาล้อผมก่อนนี่ว่าผมใส่ชุดมาผิดวันผมก็แค่ตักเตือนนะคะพอดีว่าผมไม่รู้นะว่าเขาจะไม่ ก็ผมไม่รู้นะว่าเขาอาจจะใส่ชุดมาผิดวันเพราะว่ามันจะมีคนที่แบบไม่อยากใส่ชุดนักเรียนอยู่อะครับ ขอโทษเพื่อนเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ผมไม่ขอโทษยังไงผมก็ไม่ขอโทษเรื่องอะไรล่ะครับ ก็เรื่องนี้ไงล่ะขอโทษเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ขอโทษ ต่อไปนี้แม่บอกแล้วใช่ไหมต่อไปนี้ถ้าเกิดครูเรียกหรือว่าครูเชิญอะไรอีก แม่จะไม่มา ก็นี่แม่มาแล้วไงครับต่อไป จะเกิดอะไรขึ้น เข้าโรงพยาบาล หรืออะไรขึ้นมา แม่จะไม่รับผิดชอบ จะไม่ไปเยี่ยมด้วยซ้ำไป แม่ขี้โม้ยังไงแม่ก็ไปอยู่แล้วแหละแล้วแต่ ขอโทษด้วยนะคะครูขอโทษนะคะ ฉันสั่งสอนลูกชายไม่ดีเองค่ะไม่เป็นไรครับคุณแม่ ถ้าลูกชายของคุณแม่มีพฤติกรรมแบบนี้อีกนะครับผมจะไม่ปล่อยไว้แน่ผอ.ก็อาจจะทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน แม่บอกกี่ครั้งแล้วฮะ ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจะต่อยอะอารมณ์ชั่ววูบแบบแม่เข้าใจปะทุกคนมันก็ต้องมีอารมณ์ชั่ววูบกันนั่นแหละจริงไหม มันก็จริง แต่ลูกต่อยจนแบบอารมณ์ชั่ววูบหลายรอบแล้วนะลูกหัดควบคุมอารมณ์ตัวเองบ้าง อย่าให้มีเรื่องอีกนะ เช้าวันต่อมา นี่มัดหมายมัดหมาย มีอะไร ฮะ มีอะไร ฮะ อะไรมีอะไรฮะ ไปขโมยรถกับพี่ป่ะ บ้าบอคอแตกว้ายตายแม่แล้วแม่แล้วไปขโมยทำไมอะพี่จะไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนอะเห็นเพื่อนได้รถมอเตอร์ไซค์มาใหม่ก็เลยอยากไปขโมย พี่แต่ว่าพี่ยังขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะ จะขับได้ยังไงอะ ไม่เป็นก็ต้องเป็นเหรอว่า พี่ก็ขับเป็นอยู่ด้วยล่ะไม่ใช่ว่าขับไม่เป็น ไม่เอาว่าหาทำแม่ก็เตือนแล้วนะว่าไปต่อยเพื่อนก็ยังอันนี้อยู่เลยนี่ เฮ้ยช่างมันเถอะพี่ไม่เป็นไรหรอก เราได้ข่าวพี่ก็แล้วกันนะ ข่าวอะไรอ่ะพี่จะขับรถมานี่ไง ได้ไปคนเดียวก็ได้วะ พ่อกับแม่ยังรับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นอยู่เลยเฮ้อาหยอกเล่นตาเอ คันนี้ไง กว่าจะเดินมาถึงโคตรจะเหนื่อยเลยฮะนาไปละแม่งกุญแจยังเสียบคาไว้อยู่เลยลืมกุญแจแล้วสินะ <laughs> เฮ้ยศพใครเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนเล่ร่อนเข้ามานอนน่ะไม่มีที่นอน ต่อไปแล้วคงเป็นอย่างนั้นสินะ ไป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  โทษทีอะครับพี่ขับรถแข่งแล้วอะครับพี่ก็ขาถึงด้วยอะครับนอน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  นอนนอนนอน เฮ้ยนี่บ้านเรานี่บ้านนี่บ้านเรานี่บ้านเลี้ยวโอ้ตุบ เออตะรึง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 คุณเสียงอะไรโทรมา เฮ้ยคุณน้ำไม่อาบเหม็นเน่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ ผมอาบแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนชุดเฉยๆอีหัดอาบน้ำบ้างนะ เสียงโทรศัพท์แบบตะลิงตะลิงตะลิง สวัสดีค่ะ ใครคะเนี่ย นี่เบอร์ของโรงพยาบาลนะคะ ค่ะ มีหรือเปล่าคะ คือว่าลูกของคุณประสบอุบัติเหตุค่ะ รถชนกับกำแพง ตอนนี้อยู่ในห้องฉุกเฉิน คุณจะมาเยี่ยมลูกของคุณสักหน่อยไหมคะ ผู้หญิงผู้ชายคะ ผู้ชายค่ะ ไม่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ค่ะค่ะ แค่นี้เลยนะคะพอดีดิฉันมีธุระค่ะ อะไรอีกคุณฮะ ลูกเราทำอะไรอีก แหม ไปขโมยรถเพื่อนนะสิ มาขับค่ะ สรุปเป็นไง ชนค่ะ รถเขาก็พัง ใครจ่าย ฉันจ่าย ค่าพยาบาลทั้งค่ารถ หัวจะปวด ขอโทษด้วยนะน้อง ผู้ปกครองน้องไม่มานะจ๊ะ คิดถึงแม่ คิดถึงแม่ ผมคิดถึงแม่ ผมอยากให้แม่มาหา เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ โดนแบบนี้ไง เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ผมจะไม่สร้างปัญหาให้พ่อกับแม่อีกแล้ว ผมจะไม่สร้างปัญหาให้พ่อกับแม่อีกแล้วครับ